พอเถอะแม่นาง การสู้แบบนี้ใครก็ดูออกว่า เราทั้งสองคนไม่คิดเป็นศัตรูต่อกัน
จริงๆแล้วอิรสตรีอย่างเราเห็นที่จะสู้ท่านผู้ชายไม่ได้หรอกเพราะท่านก็เป็นบุรุษ
ถ้าเช่นนั้นเราก็ มารักกันดีไหม
เจ้าชื่ออะไร
แล้วน่าจับเองไม่ได้ <laughs> ลง เมื่อกี้เขาบอกว่า
แล้วนะ
บุญมั่น
กำลังปวดหัว
ไม่ต้อง คนเรียกบอกไม่ต้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
บุญ บุญมั่นลูกบุญนำ
ฮะ
บุญมั่นลูกลูกบุญนำ
ฮะ
บุญมั่น
ฮะ
วางดาบก่อน
โทษโทษได้โปรดปราณีอยากได้คนดีเข้ามาเคียงไกล เมื่อแรกเจอพี่เสนอสนอง ช่วยจับจองเอาไว้เป็นคู่ใจ ก็ช่วยเอ็นดูได้อยู่กับน้องโอ้ยแค่พี่จะมองอุ้มไป
เป็นเปลพ่อพระเอกไฟ แรง
ร้องกันนะเศร้านะ
ที่คิดแสดงเข้ามาเคียงใกล้ ฟังคำวอนแล้วรับร้องหนาวหนาวเที่ยวจีบสาวมาแล้วกี่รายอย่ามาอยู่ยาวกระเซากระสี โอ้ยมันจักกะจีหัวใจ
น้องเปรียบเหมือนดวงจันทราแต่เทพบัญชาเปรียบดังกระต่ายโปรดเมตตาเจ้ากระต่ายน้อยแงนคอคอยไม่มีเสื่อมคลายเมื่อดวงจันทรา จะลาลับ ไม่รู้จะกลับเมื่อไร
แม่ช่างมาเทียบเปรียบเมยเหมือนคนไม่เคยมีความรักใคร ถ้าความจริงไม่ใช่สิ่งอุตสา แค่ปัญชาเขาสมเป็นยอดชายอย่าซ่อนความใส ที่ใส่ผสม แล้วซ่อนความคมไว้ข้างใน
น้ำก็ยัง คู่เรือ เสือยังคู่พงไพร แมลงผู้ หมู่พมรคู่กับเกสรที่งามสดใส รวงข้าวนั้นยังคู่นาแต่เทพบัญชาหาคู่ไม่ได้แม่ราธิดา ดวงตาหวาน โปรดสงสารพี่หน่อยเป็นไร ตอนนี้
รักย่อมเข้าใจในรักครับท่านผู้ชม
บุญมั่นชักไม่เชื่อใจ หลวงสำแดงซะแล้วสิ เขาเป็นกษัตริย์ บุตรชาติเสือแต่คิดรังแกผู้หญิง หลวงสำแดงไม่ใช่คนดีใช่ไหม
หลวงสำแดงไม่ใช่คนดี เอาเป็นว่าอีกเจ็ดวันข้างหน้าแผ่นดินสินศิลาจะรับสมัครทหารถ้าหากว่าเธออยากจะหลุดพ้นจากหลวงสำแดงแล้วเราก็เข้าไปในแผ่นดินสินศิลาแล้วก็ไปประลองฝีมือ
อีกเจ็ดวันบุญมั่นจะเข้าเมืองสินธิลาไปสมัครเป็นทหารรับใช้องค์หญิง
ด้วย
สัญญานะจ๊ะถ้าเจ้าชนะจะได้เราแต่งงาน
คำ อ่ะอ่ะอ่า
คนสอง